We don't talk anymore. We don't talk anymore. We don't talk anymore like we used to do. We don't love anymore. What was all of it for? Ooh, we don't talk anymore.
สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับแอดมินหนุ่มนะครับผมของทางช่วงตรวจสภาพรถยนต์มือสองเข้าใหม่นะครับ คันนี้เป็น Honda Civic รหัส FB นะครับ ปี สองพันสิบสอง รุ่น S นะครับ ประวัติรถมือเดียว ไม่มีชนหนัก ไม่เคยติดแก๊สนะครับผมก็สวยมากขับดีมากนะคันนี้ แอดมินลองวนๆเล่นๆแล้วนะโอ้โหเครื่องดีเกียร์ดีช่วงล่างดีนะครับผมคันนี้ก็เพิ่งมาคันเพิ่งมานะครับคันนี้เพิ่งเสร็จเลยนะครับ ทะเบียนสองกไก่ฉอชิงสี่เจ็ดแปดหนึ่งกรุงเทพมหานครนะครับ ก็ เรามารีวิวกันเลยนะครับ เริ่มจากไฟหน้ามีไฟตัดหมอกนะครับผมนี่ ใสๆสวยๆขอบกระจังหน้าเดิมๆนะครับนี่ รับรองรับประกันว่ารถคันนี้เนียบแน่นอนนะอ่ะไล่มาดูด้านข้างนะครับ ล้อแม็กไม่ขูดนะครับ กับฟุตบงฟุตบาทนะ สีเต็มนะครับคันนี้ยางเป็นของ City Tag จี พี นะครับ ก็คุณภาพเนื้อยางนะ สวยใช้ได้ครับ เนื้อยางโอเคเลยนะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งแอดมินดูปีให้ ปีอยู่ไหนเอ่ย อ้าวยางใหม่นะครับ ยางใหม่สี่เส้นเลยนะ นี่ปีสองพันยี่สิบห้านะครับ โอเค ไล่มาดูด้านข้างนะครับ เป็นสี ออกสีบอลบอลสีฟ้านะครับคันนี้โอเคหลังคานะครับผมสวยกริบไม่ลอกไม่ลายนะ ไล่มาดูตั้งแต่แผงประตูนะครับ เป็นสีดำตัดสีครีมนะอ่ะกระจกนะครับ ปรับได้ บานหน้าเป็นออโต้นะอ่ะ ปรับได้ทุกบานนะครับ ใช้งานได้ปกติเนาะ ดูซอกข้างนะครับ เดิมๆสวยๆนะครับ พวงมาลัยหุ้มหนังให้ใหม่นะครับ แล้วก็เบาะเนี่ยหุ้มหนังให้ใหม่หมดทั้ง สี่เบาะนะครับ ฟิล์มเปลี่ยนให้ใหม่ พรมเปลี่ยนให้ใหม่ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้เรียบร้อยแล้วนะครับผม โอเค เข้ามาดูภายในนะครับ คันนี้นะครับ ผ่านการใช้งานมาที่ หนึ่งแสนสามหมื่นสองพันเก้าร้อยเก้า กิโลนะครับ มีจอ Android แปด นิ้วมาให้นะครับ ถอยออก ที่จอแบบนี้นะ นี่ โอเค เล่มรถ เล่มเล่มรถ book service ทุกอย่างครบนะครับ ก็ปกติแอดมินจะใส่ไว้ตรงนี้นะครับ วันนี้ลืมเดี๋ยว อ่า direct direct message มานะ เดี๋ยวส่งให้นะครับ หัวเกียร์นะครับ ไม่ลอกไม่ลายนะ นี่มีอุ้มคันเกียร์มาให้ด้วยนะครับ โอเค อ่ะไฟทุกอย่างปกตินะครับ เดี๋ยวเราไปดู เบาะนั่งแถวสองกันเลยเนาะ อ่านี่ลืม เม็ดอาร์ตต่างๆนะครับ คมกริบมาจากโรงงานเดิมๆทั้งหมดนะครับ โอเค ดูเบาะแถวสองนะครับ เบาะแถวสอง หุ้มหนังให้ใหม่ทั้งสี่เบาะนะครับ สีต่างๆเต็มสวยงามนะครับ ใหม่กิ๊บนะอ่าประมาณนั้น โอเค ดูท้ายรถกันนะครับ ท้ายรถมีถาดท้ายมาให้นะครับ ซอกท้ายเดิมทั้งสองด้านนะครับซอกท้ายเดิม แม่แรงยางอะไหล่ทุกอย่างครบนะครับ สีสวยนะตรงนี้ก็เป็นอาร์คเดิมโรงงานนะครับสีครีมครีมแบบนี้รับประกันว่าไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำแน่นอน โอเค ด้านนี้นะครับ เบาะแถวสองข้างหลังนะ ก็ สวยครับ การันตีเลยคันนี้ไม่ผิดหวังแน่นอนนะสำหรับรถ สำหรับลูกค้าที่หารถเก๋งไซส์ M นะครับ ขับไปทำงานก็ได้ขับเล่นขับเที่ยวขับชิลก็ได้ได้ทุกอย่าง แป้นเพจนะครับอยู่ในสภาพสวยงามสมบูรณ์นะ แอดมินเปิดให้ชมนะครับนี่ โอเคก็เดิมเดิมทุกอย่างครับ คันนี้เดิมทั้งคัน อ่ะเดี๋ยวมาดูห้องเครื่องกัน นี่นะครับเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้เรียบร้อยนะกรองแอร์กรองอากาศกรองน้ำมันเครื่องนะครับ เรียบร้อยทุกอย่างนะครับ เริ่มจากซอกซอกขวานะครับซอกขวาเดิมนะสีเดิมทั้งคันไม่มีการพ่นกันอะไรมันนี่ สีเดิมนะครับไม่เงาไม่อะไรนะโอเคคันหน้าก็เดิมๆเม็ดอาร์คสวยๆนะครับ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำแน่นอนคันนี้นี่ เดิมทั้งคันนะครับ น้ำมันเครื่องนะครับเปลี่ยนให้เรียบร้อยแล้ว โอเคเดี๋ยวแอดมิน โอเคครับขอ แอดมินเปิดราคาเลยนะครับสำหรับ Honda Civic รหัส เอฟ บี ปี สองพันสิบสอง รุ่น S Gear Auto สีเทาฟ้าคันนี้นะ ทางร้านขอเปิดราคาที่ สองแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผมเครดิตดีฟรีดาวน์นะครับซื้อสดเล่มรถชุดโอนเอกสารต่างๆครบประกันพร้อมประกันภัยนะครับ ก็ใครได้ไปนะครับรับรองว่า ชอบแน่นอนคันนี้เนาะอ่ะ ต่อลูกค้าที่สนใจนะครับติดต่อมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด ศูนย์ สอง ศูนย์ เก้า สาม หนึ่ง สาม ศูนย์ หาน้องเขาฟังได้เลยครับมาไม่ถูกทักแชทมาทาง inbox ได้นะครับเดี๋ยวส่งลิงก์ แชร์ตำแหน่งให้เนาะโอเคแล้วพบกันคลิปหน้านะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ